ชาวปีขาลฟังทางนี้นะคะ จะดูแบบแยกพศให้เล็กน้อย และประตูงานประตูเงินเปิดสรุปแบบไหนฟังตอนท้ายนะจ๊ะ คุณที่เกิดพศ 2541 อายุ 26 ย่าง 27 ประตูงานเปิดขยันตั้งใจอดทนงานช่างงานฝีมืองานค้าขายเงินพิเศษเงินโบนัสรออยู่ นะคะ ประตูเงินถามว่าเปิดไหมเปิด แต่ไม่ค่อยพอใจกับรายได้ ไม่ค่อยพอใจเรื่องเงินสักเท่าไหร่ และคุณจะเจอคนเอาแต่ใจเข้ามาด้วยนะ กลางสัปดาห์ช่วงวันที่ 1 2 3 จะไปเบื่อเอื่อยๆเฉยๆขยันต้นสัปดาห์ขี้เกียจซะอย่างนั้นนะคะ ประตูรักก็ยังเปิดแต่คำพูดคำจาจะแรงสักนิดหนึ่งสัปดาห์นี้งานเด่น เพราะฉะนั้นเงินก็ต้อง รอหน่อย นะคะ คนมีคู่อยู่แล้วระวังคำพูดคำจา คนโสดก็เป็นจังหวะที่คุณจะทุ่มเทให้เรื่องงาน แล้วก็มีคนเข้ามาให้เลือก แต่ถ้ารักใครชอบใครช่วงนี้คุณจะทุ่มเทสุดตัวจ้ะ นะคะ คุณที่เกิดพศ 2529 อายุ 38 ย่าง 39 ประตูงานปิด ใจปิดปวดฟันทะเลาะหงุดหงิดปวดหัววุ่นวาย ตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลย 29 30 ประตูเงินก็ปิดเงินรั่วไหล เงิน ออกอย่างเดียว ปากไม่ค่อยดี เจอคนคิดลบอีก หรือเจอคนปากไม่ดีทั้งๆที่คุณสงบปากสงบคำแล้ว ต้นสัปดาห์ไม่ค่อยดี กลางสัปดาห์อึดอัดใจ ปลายสัปดาห์ดีแล้วจ้ะ 4-5 ดี ประตูรักเปิด ติดต่อดีลงานขอความช่วยเหลือ จะง้อใคร สำเร็จได้ โสดก็จริงๆมีโอกาสพบรักนะ คนที่มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์อยู่ ถ้าคุณยอมเขายอมปรับตัวเข้ากันหน่อย ง้อกันได้สำเร็จ ยังตัดกันไม่ขาดนะคะ คนมีคู่อยู่แล้วถนอมน้ำใจกันนะ นะจ๊ะ ว่าไปตามนั้น <coughs> ระวังเรื่องเงินเรื่องทองหน่อย บางคนก็อาจจะป่วยหรือไม่สบายนะคะ คุณที่เกิดพศ 2517 อายุ 50 ย่าง 51 ประตูมันเปิดนะจ๊ะ แต่หงุดหงิดข่าวไม่ค่อยดีมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลย บางทีคุณพูดอะไรส่งข่าวอะไรไป ก็เจอคนคิดลบทำให้คุณหงุดหงิดหัวใจได้ด้วยนะคะ ประตูเงินเปิดจ้ะ เงินจากงาน เงินจากผู้หญิงคนนึง เงินจากการค้าขาย ประตูรักก็เปิดจ้ะ มีความสุขดีกับคนที่เรารักคนในครอบครัว ระวังอย่างเดียวคือรักแทรกรักซ้อน รักผิดระเบียบ สัปดาห์นี้คุณจะมีดวงแต่งตัวสวย แต่งตัวหล่อไปงานปาร์ตี้ จะอาจจะพบรักในงานก็ได้นะคะ เนาะ ช่วงนี้ยังหงุดหงิดง่าย ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี <coughs> นะจ๊ะ พูดเพราะๆกับแฟนแล้วจะส่งเสริมทำให้ปัญหาเรื่องรักเบาลงนะคะ คุณที่เกิดพศ 2505 อายุ 62 ย่าง 63 ประตูใจเปิดประตูงานเปิด กำลังจะไปทำสวย กำลังจะไปทำหล่อ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องลังเลใจ หรืออาจจะมีเรื่องน้อยอกน้อยใจกับคนในที่ทำงาน หรือกำลังคิดว่า เอ๊ะ จะทำอะไรเพิ่มดี จะเปลี่ยนงานดีไหม จะไปอยู่กับลูกเต้าดีหรือเปล่า แต่บางคนก็ดูแลลูกหลานลูกเต้าก็มีความสุขดีนะคะ แต่จะมีฟิลน้อยเนื้อต่ำใจ ประตูเงินเปิดจ้ะ ไปไหว้พระทำบุญนะคะ ไปสัมมนางานดูงานได้ ประตูรักก็เปิด งานเปิดเงินเปิดรักเปิด ลูกเต้ามาหาคนทำให้ชื่นอกชื่นใจนะคะหรือกำลังคิดจะไป up level ตัวเองให้โดดเด่นและดีขึ้นในเรื่องของงานอายุขนาดนี้หลายๆคนเขายังชอบออกสังคมชอบออกงานอยากจะไปมีสังคมของตัวเองถามว่าดีไหมก็ดีอยู่แต่บางคนอยู่กับลูกเต้าก็มีความสุขดีโสดมีโอกาสพบรักในงานเลี้ยงแต่ถ้าไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักก็จะบอกว่าอยู่กับลูกกับเต้าไปก็มีความสุขดีเหมือนกันนะคะเสือลงจากภูเขาจ้ะ ถูกละคุณที่เกิดพ.ศ. 2553อายุ14ย่าง15และ2493อายุ74ย่าง75ประตูใจปิดประตูงานปิดป่วยไม่สบายแก่แล้วแก่เลยไหมหรือป่วยอยู่ไม่อยากยุ่งกับใครแต่เด็กๆเนี่ยก็ดูจะซุ่มตั้งใจอ่านหนังสือบางคนนะหรือซุ่มเงียบๆทำอะไรสักอย่างเอาแต่ใจอ่ะใครทำอะไรก็ขัดใจดูแลสุขภาพหน่อยประตูเงินเปิดความโชคดีมีโอกาสดีเรื่องเงินเรื่องทองได้ทรัพย์สินได้ของที่ทำให้ชื่นใจเป็นจังหวะขาขึ้นเรื่องเงินนะคะ ประตูรักก็เปิดครอบครัวทำให้ชื่นอกชื่นใจลูกเต้ามาหาเอาของมาฝากได้กินของอร่อยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยแฮปปี้จ้ะไม่เหงานะเนี่ยนะ นะคะตำแหน่งงานถือว่าโอเคนะประตูงานเปิด พอมาดูคลี่ไพ่แล้วเนาะประตูงานเปิด 60% ประตูเงินเปิด 60% ประตูรักเปิดเกือบ 100% เลยจ้ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามเนาะยังมีคนที่รักยังมีคนที่แคร์นะคะให้ใจเย็นๆในเรื่องของอารมณ์แล้วก็ระวังในเรื่องของเงินนะคะสีเสริมดวงสัปดาห์นี้เหมาะกับสีเขียวส้มการทำบุญเสริมดวงราหูล้วงทรัพย์เหมาะกับการเก็บเงินเป็นอย่างยิ่งนะคะเนาะถ้าไม่จำเป็นอย่าลงทุนอะไรเสี่ยงๆทำหน้าที่ทำสิ่งที่มีให้ดีไปก่อนนะจ๊ะนะไม่เหมาะกับการเสี่ยงนะ สื่อนำโชคมาจากคนพิการ นะคะนะ9 3 9 3 8 9 2 1จ้ะอย่าเล่นเยอะนะ